ตรงนั้นลงแล้วก็เปิดเลยค่ะ โอเค จวงมาเต้นเขาว่า
เต้นอะไรคะ
เต้นอะไรคะ
เต้นอะไร
ตื้อดึงดึงตื้อดึงดึง
เก้า
กินข้าว เรียกจวงกินข้าว กินข้าว
ผมสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นผม
ผม
จริงอาร์ต
อาร์ต
ทำผมกับอาร์ตเหรอ
ทำผมกับอาร์ต หนูสวยไหมลูก
สวย
หย่องเจ้าของหนูสวย จวงกินข้าวเอิญ เอาขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้วเอาขึ้นไปอีกแล้ว
ไปกินอะไร
ปลาหมึก บอกก่อน
หมึก เขาบอกแม่
แปะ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 แน่
หมอ
แปะในเรื่องแปะในเรื่อง
แปะหน่อยแปะหน่อย tag team หน่อย tag team หน่อย
อย่าพึ่งมันเหม็นนะ
เอาปลาหมึกให้นะจวงกิน
มันเหม็นนะปลาหมึกนะ
ไม่เหม็น
มันเหม็นไหมดมดูสิ
ว้า จักว่าดม
ดมดูสิเป็นยังไง
ดมดูสิ
หอมไหม หอมไหม
ไหม
หอมไหม
จักฮอดดมพี่น้อง
หอมหรือเหม็น หอมหรือเหม็น
ไม่เอาพี่
เอีย
ไม่เอาไม่เอา
หอมไหม
เอา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหม็น นี่ไก่ไก่ KFC นี่ เนี่ยเหลืออยู่ชิ้นไหม เหลือไหมเหลือไหม หนูกินเลย
ไก่ FC
ตับตี
FC
FC โอ้
ว้าว อ้ามหนูอ้ามเลย อ้าม หนูกินเยอะๆจะได้โตไวๆจะได้ไปโรงเรียนนะลูกเนาะ ไปโรงเรียนไหมคะ ไปโรงเรียนไหม
แซ่บปะ
ไปโรง
แซ่บปะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อร่อยไหมคะ
โอ้อร่อย โอ้ดูท่ากินนะพี่น้องเอ้ย ดูท่ากินพี่น้อง
เอาเอง
ดูท่ากิน KFC พี่น้อง อืม อืม
สวยมากเลยค่ะท่ากิน แซ่บปะ ยำ
เพชรลาประเสริฐสุดเย็นนี้เจอกันค่ะ
เอาเช็ดมือเช็ดมือก่อนนะคะเอาเช็ดมือ
ถ้าไปพี่น้องเอ้ยเขาไม่ได้อยากขึ้นเวที
เช็ดมือเช็ดมือ
ถ้าไปอยู่ข้างหลังสิก็ไม่ได้บืนไปข้างหน้าได้ยินเสียงดนตรีเขา
เช็ดมือเช็ดมือ
ไม่ได้อยากแต่ว่ามุกข่อยรอไว้ซื้อเล่น
เช็ดมือ
ไปไม่ได้อยากขึ้นเวทีไปเต้นพุ่น
มา
ไป tag team กับแดนเซอร์ไป
ปลาหมึก
ทูแนวไปพ่อผู้นั้นผู้นี้
ทอด
เด็กน้อยสองคนเนี่ยเขามักคน กินปลาหมึกนั่นน่ะ ให้กินเลยค่ะถ้าหนูกินได้หนูก็กินเลย กินแล้วยายจะเป็นคนล้างเอง
กินไหมส้ม
ไปบ้านไหนบ้านหนูเหรอ
สมมา สมมา
มาอยู่กรุงเทพงวดนี้อยู่7 วัน 8 วันพอดี
จ้า จ้าสวยก่อนจ้าสวย
ตา
เอ้ยมือข้างหนึ่งคำไป
คำหนึ่งมือบ่ว่าง
เจ็บบ่ ปลาหมึกได้หนึ่งเนี่ยตัวเซ็ตจะปลาหมึกได้หนึ่งยูโอ้โอ้
ดึงกระดึงหนึ่งหนึ่งดึงหนึ่งดึงกระดึงดึงดึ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 ง น้าจวงน่ารักไหมลูก น้าจวงน่ารักไหม เมื่อคืนนี้เจลืมเอาอาหาร
ไปจุดไปหอดเราจะผักมาบอก
เออ ก็วางอยู่โต๊ะข้าวหม้ออยู่เหมือนเดิม เอบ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 โอ้
จะไปไหนเมื่อเนี่ย
ไปแก็บ
อยู่ว่า
ไปแล้วเหรอ ว้านะอาร์ตไปแก๊ปแล้ว
จับจับจับ
โอ้ อ้าว เดี๋ยวได้ยายเปิดกล้องหน้าก่อน เพราะว่ายายต้องใช้ตัวนี้
ที่แรกมันเปิดติดอยู่วันนี้เปิดไม่ติดเอา
อุ้ย ส้มเหรอน่ะ
ส้ม
หนูกินส้มป่ะ อร่อยไหม
จบ
ส้มจริงๆนะ ยายดูอ่ะ
ไม่มีจุดเสร็จเลย
วิทย์ไปแล้ว ขี่แก๊ปไป นั่งแก๊ปไปเหมือนเก่าเหมือนกัน แล้วยายอาบน้ำ มาถึง
กัน ตาม
เข้าไปเลยคือ
กัน กัน เดี๋ยวใจ กัน
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อาไปแล้วนะอาไปแล้ว
ไปแล้ว
อาไปแล้วนะอาไปแล้ว
ฮัก
บ๊ายบายเอา
ฮักนะอาร์ต
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันด้วย
อันนี้อย่างไรแม่
ตำส้มกับ ต้มปลา
เสียบบอก
มันค่อยเพิ่งตำกินกับย่าไปเมื่อกี้นี่
เปียกเปียก
เห็น
นี่จักเบิด
เรียนรถ
เห็นบ่
เพียงแต่เขาจะเศร้า
ต้มปลากระพงอันนั้นอ่อม
ปมปมไปปม
อันนี้แกงหน่อไม้ส้ม
ชิมชิมชิม ชิมอ่อมกับตำบักหุ่ง
อือหือ
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย มีคนเดินมาเจอ เฮ้ย มีคนเดินมาเจอแล้ว เอาไหมเพชร เพชร
น้ำกิน
เออ
กิน
เออ
กิน กิน
เออเสียงหาย
กิน
อย่าขึ้น อย่าขึ้น เขาบอกว่าน้องให้น้องอย่าขึ้น เออไม่เอา น้องอย่าขึ้น
ไป ไป
อ่ะสมมติว่ายายบอกไม่เชื่ออ่ะถ้าตกลงมาอ่ะ ตกลงมาเอาขาหักอ่ะ
พี่พลอยพี่มาเรียก
อ่ะ ขาหักเลยแหละ
มาคุยโทรศัพท์กับพี่
เออถ้าใครไม่เชื่อยายก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ไม่ห้ามนะคะ ยายไม่ห้าม ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นเลย เออ no no พนะพี่น้องพ่อข่อยบอกขึ้นมึงเจ้าเบิ้งพ่อข่อยบอกขึ้น no no ไม่เอา เออเห็นไหม ไม่เอา โอเค
ต้มต้ม
ถ้าเราห้ามเนี่ยเหมือนยิ่งยุเลย เด็ก ๆ เนี่ย ถ้าปล่อยไปแล้วโอเคเลยแหละ ใช่ไหม โอ้ตามไหนลูกแม่มันเจ็บหัวเลยทับฟัง
ไปไป
เงือไปอย่าไป เฮ้ย เล่นส้มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ไปยัง
อาร์ตจะไปดูรถมาไหม รถไม่ติด อาร์ตก็จะเรียก Grab อาร์ตเรียก Grab ไปงานละ อาร์ตนั่ง Grab ไปค่ะย่า
แกะแกะ
เพราะว่าคุณพ่อยังไม่ออกจากห้องอัดค่ะ
แม่ว่าให้เขาสองรอบนึง จะได้เขา
ต้ม ต้ม
กินส้ม
ตลกคอไหม
ส้มเขียวหวาน
แมว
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 แมว แมว
แมว แมว มีใครไหมลูก มีใครไหม
มีใครไหมข้างหลังข้างในอ่ะ
เอาเรียกสิเรียกอาร์ต ออกมายัง ออกมา มานี่ มาหาเพชร เพชรรออยู่ เออ สู่อ้อมใจ เออ เอา ติดแขว ปลาหมึกติดแขว ออกไหม
กิน
กิน ออกไหม ออกได้ไหม อุ๊ยปลาหมึก
No, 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 no.
ปลาหมึกติดแข้ว
No. No, no.
ไม่ไม่
No, no.
ปลาหมึกติดแข้ว
No, no.
ไม่
เอาออกยังไงอ่ะ
ไม่ no.
ยายออกให้ ยายออกให้ ยายออกให้ก่อน อ้าปาก เอาออกแล้ว เก่งเก่งเก่ง พี่พลอยเก่ง อุ้ย อะไรอะ
ต้ม
ต้ม หนูกินครึ่งเดียว ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวนะ เพราะว่า นี่ หนูกินครึ่งหนึ่ง
เอา
มาให้ยาย มาให้ยายกิน อะไร
โอ้ย ดีใหญ่
ฟังยาย ยาย เอานี้ไปใส่ปากย่านะ นี่ เอานี้ไปใส่ปากย่านะ เอาไปใส่ปากย่าเลยนะ ไป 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 ไปใส่ปากย่า ไปใส่ปากย่า เอาใหม่ เอาใหม่ มาเอาใหม่ มาเอาใหม่ เอาไปใส่ปากย่า
อะไร
เอาไปใส่ปากย่าเลย
เออ เก่ง เก่ง เก่งเหรอ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย